เยือนนครปักกิ่ง หลังอาหารเช้าของวันรุ่งขึ้น คณะนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย โดยการนำของนายกุนเชียง ก็ออกเดินทางจากโรงแรมไปยังสนามบิน เพื่อบินไปยังปักกิ่ง อันเป็นนครหลวงของประเทศสาธารณประชาธิปไตยประชาชนจีน จะพักที่ปักกิ่งสองคืน เพื่อชมพระราชวัง และที่พระนางซูสีไทเฮาได้ใช้อำนาจกดขี่บังคับ เอางบประมาณของกองทัพเรือ มาสร้างเป็นวังส่วนพระองค์ สมัยนั้น พระนางถูกตำหนิติฉินจากประชาชนคนจีน ฐานนำงบประมาณที่จะใช้ในการป้องกันประเทศ มาใช้จ่ายเพื่อบำรุงบำเรอความสุขส่วนตน ครั้นมาถึงสมัยนี้ พระราชวังที่พระนางมีบัญชาให้สร้าง กลับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ทำรายได้มหาศาลให้กับประเทศเช่นเดียวกับกำแพงเมืองจีน ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากความทุกข์ยากของกรรมกร ที่ต้องเสียชีวิตไปหลายร้อยหลายพันคน กว่าการก่อสร้างจะเสร็จสิ้นและกลายมาเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคปัจจุบัน นายกุนเชียงดูแลลูกทัวร์ที่เป็นคฤหัสถ์ให้รับประทานอาหารมื้อค่ำ และก็ถวายน้ำปานะแด่พระภิกษุทั้งห้ารูป แล้วนิมนต์ท่านพักผ่อน หลังจากคฤหัสถ์เข้าห้องพักแล้ว เขาจึงถือโอกาสเข้าไปในห้องของท่านพระครู ส่งหนังสือพิมพ์ภาษาจีนให้ท่านดู พูดว่า เครื่องบินลำที่เราโดยสารจากสัวเถามากุ้ยหลิม เมื่อวานนี้ บัดนี้ตกเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตเลยสักคนเดียว พวกเราโชคดีที่ไม่ได้โดยสารมาวันนี้ ผมว่า เพราะหลวงพ่อมาด้วยจึงทำให้พวกเราแคล้วคลาด เขายกความดีให้ท่านพระครู สมภารวัดป่ามะม่วง อุทานออกมาเป็นภาษาบาลีว่า กัมมุนาวัตตีโลโก หลวงพ่อว่าอะไรนะครับ หนุ่มใหญ่ฟังไม่รู้เรื่อง เพราะไม่เคยเรียนบาลี ก็ไม่ว่าอะไร เพียงแต่จะบอกว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมที่พวกเขาทำร่วมกันมา ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมไปได้ ทำกรรมใดไว้ก็จะได้รับผลของกรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว เรื่องของกรรมเนี่ยแก้ไขไม่ได้เลยเหรอครับ คือผมหมายความว่า ถ้าเราทำอะไรลงไปแล้วไม่สามารถจะแก้ตัวได้ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ ถามด้วยศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญามิใช่ประกอบด้วยโมหะ กรรมเก่าเราแก้ไขไม่ได้ เพราะว่าทำลงไปแล้วจะต้องรับผลเท่านั้น แต่กรรมใหม่เราสามารถแก้ไขได้ อาตมาถึงได้สอนลูกศิษย์ว่า กรรมเก่าต้องใช้กรรมใหม่ต้องอย่าสร้างอีก นี่หมายเฉพาะกรรมชั่วเท่านั้นนะ เรื่องกรรมยังมีคนเข้าใจไม่ถูกต้องอีกมาก คือไปเข้าใจว่ากรรมหมายถึงกรรมชั่วเท่านั้น ที่หลวงพ่อพูดมาเนี้ย หมายความว่าเป็นกรรมดี ก็มีหรอครับ ถูกแล้ว กรรมมีทั้งดีทั้งชั่ว แล้วก็มีทั้งกรรมไม่ดีไม่ชั่ว เหรอครับ ผมเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้เอง เมื่อก่อนผมเข้าใจว่ากรรมหมายถึงกรรมชั่วเท่านั้น เพราะเรามักจะพูดถึงกรรมไปในทางชั่ว เช่นบาปกรรมเวรกรรมเคราะห์กรรม และก็ที่ได้ยินบ่อยที่สุดก็คือ คนมักจะพูดกันว่ามันเป็นกรรมของฉัน ผมก็เลยไปเข้าใจว่ากรรมหมายถึงความชั่วเท่านั้น นี่ถ้าผมไม่ได้พบไม่ได้สนทนากับหลวงพ่อผมยังเข้าใจผิดอยู่ หลวงพ่อสอนเก่งเหลือเกิน ผมอยากให้พระทุกรูปในประเทศไทย สอนเก่งเหมือนหลวงพ่อ คนไทยจะได้เข้าใจพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง หลวงพ่อครับ ถ้าผมขอรบกวนเวลาหลวงพ่ออีกสักนิดหนึ่ง ผมอยากจะทำความเข้าใจเรื่องกรรมให้มากกว่านี้ จะได้นำไปสอนลูกสอนหลาน หลวงพ่อกรุณาสละเวลาให้ผมด้วยเถอะครับ ผมคิดว่าหลวงพ่อจะต้องได้บุญได้กุศลมหาศาลเลย ถ้าจะกรุณา โยม อยากรู้อะไรก็ถามมา ไม่ต้องยกแม่น้ำทั้งห้าก็ได้ ท่านพระครูพูดขัดขึ้น เพราะรู้ว่าถ้าไม่ขัด เขาก็จะต้องพูดต่อไปอีกยืดยาวเป็นการเสียเวลา สำหรับท่าน เวลาทุกนาทีมีค่า จึงไม่ปรารถนาจะหายใจทิ้ง ผมอยากรู้เรื่องกรรมครับ อยากให้หลวงพ่อให้คำจำกัดความของคำว่ากรรมอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องของผมต่อไป ขออาราธนาแสดงธรรมครับ เขาประนมมืออาราธนาอย่างเป็นพิธีการ ท่านพระครูจึงอธิบายอย่างเป็นงานเป็นการว่า คำสอนเรื่องกรรมเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็จะไม่เข้าใจชีวิตและไม่เข้าใจวัฏจักรของชีวิต ว่าที่เราต้องเวียนตายเกิดกันนั้น มันมีอะไรเป็นเหตุ คำว่ากรรมในพระพุทธศาสนานั้น แปลว่าการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา เจตนาก็คือความตั้งใจหรือว่าจงใจ เมื่อเราทำอะไรโดยมีเจตนา คือจงใจทำทั้งที่รู้ย่อมเป็นกรรม นั่นก็คือความชั่วความดี มีขึ้นในตน เจตนานี่สำคัญมาก พระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนานั่นแหละคือกรรม เจตนามีสามลักษณะ เจตนาลักษณะใดก็ก่อให้เกิดกรรมในลักษณะนั้น เจตนาดีหรือกุศลเจตนา ก่อให้เกิดกรรมดี หรือกุศลกรรม เจตนาชั่ว หรืออกุศลเจตนา ก่อให้เกิดกรรมชั่ว หรืออกุศลกรรม เจตนากลางๆ คือไม่ดีไม่ชั่ว หรืออพยากตะเจตนา ก่อให้เกิดกรรมกลางๆ หรืออพยากตะธรรม สรุปก็คือกรรมนั้นมีทั้งกรรมดีกรรมชั่ว และกรรมไม่ดีไม่ชั่ว ซึ่งขึ้นอยู่กับเจตนา หรือความจงใจของผู้กระทำ หลวงพ่อครับ กรรมดีผมพอจะเข้าใจ กรรมชั่วผมก็พอเข้าใจ แต่กรรมกลางๆ คือไม่ดีไม่ชั่วเนี่ยผมไม่เข้าใจครับ เป็นอย่างไรจึงเรียกว่ากรรมกลางๆ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สมมุติว่า โยมหิวน้ำอยากดื่มน้ำ ก็เอื้อมมือไปจับแก้วน้ำยกขึ้นดื่ม เจตนาดื่มน้ำเป็นเจตนาดี หรือเจตนาชั่ว ไม่ดีไม่ชั่วครับ ตอบอย่างมั่นใจ นั่นแหละเรียกว่ากรรมไม่ดีไม่ชั่ว หรือกรรมกลางๆ เพราะเกิดจากเจตนาที่เป็นกลางๆ ถ้าไม่มีเจตนาก็ไม่เป็นกรรมใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมเดินไปบนทางเดินแล้วก็เกิดเหยียบมดตาย โดยที่ผมไม่รู้ว่าได้เหยียบมดตาย แบบนี้เป็นกรรมหรือเปล่าครับ ถ้าโยมไม่ได้เจตนา คือไม่ได้จงใจ หรือว่าตั้งใจจะทำให้มันตาย ก็ไม่ถือว่าเป็นกรรม จะเป็นกรรมก็ต่อเมื่อมีเจตนา หรือจงใจทำ และถ้าเราจ้างคนไปฆ่าศัตรู เป็นกรรมหรือเปล่าครับ เพราะเราไม่ได้ฆ่าเอง หัวหน้าทัวร์ถามอีก เป็นสิ เพราะเจตนาของเรา พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม คือเมื่อเราเจตนาก็ย่อมเป็นกรรมนอกจากนี้พระองค์ยังตรัสอีกว่า เจตยิตวากัมมังกโรติ กายเยนะวาจายะ มนสา บุคคลตั้งใจแล้ว หรือคิดแล้ว ย่อมกระทำกรรมทั้งทางกายทางวาจาหรือทางใจ การทำกรรมทำได้สามทาง คือทางกายเรียกว่ากายกรรม ทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม ทางใจก็เรียกว่ามโนกรรม ท่านพระครูอธิบายและยกบาลีประกอบ การทำกรรมทางกายทางวาจาผมก็พอเข้าใจแต่ว่าทางใจผมไม่ค่อยเข้าใจ ทำอย่างไรจึงจะเรียกว่ากรรมทางใจครับ นายกุนเชียงถามอีก มโนกรรมก็คือการคิด เช่นคิดให้ผู้อื่นประสบความพินาศ จัดเป็นกรรมชั่ว ถ้าคิดปรารถนาให้ผู้อื่นประสบความเจริญรุ่งเรืองก็จัดเป็นกรรมดี เอาอย่างนี้ ถ้าโยมอยากทำความเข้าใจในเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้งชัดเจน ก็จะต้องไปเข้ากรรมฐาน เพราะการพูดยังทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนไม่ได้ จะต้องลงมือไปถึงการปฏิบัติด้วย ครับ กลับไปเนี่ย ผมจะไปเข้ากรรมฐานที่วัดหลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อพักผ่อนเถอะครับ ผมไม่รบกวนแล้ว เขากราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วจึงกลับไปยังห้องพัก รู้สึกเอิบอิ่มใจที่ได้สนทนาธรรมกับบรรพชิตผู้ทรงศีลาธิคุณ เช่นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงองค์นี้ หัวหน้าทัวร์ออกจากห้องไปแล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงจึงสวดมนต์แล้วก็เจริญกรรมฐาน มีเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง นั่งหนึ่งชั่วโมงเพื่อแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้สัมภเวสี ซึ่งชักชวนกันตามท่านมาถึงปักกิ่งเพื่อขอส่วนบุญ พวกเขาเป็นมนุษย์ อยู่เมื่อวันวาน ครั้นมาวันนี้กลับกลายเป็นผู้แสวงหาภพ เพราะยังหาที่เกิดที่แน่นอนไม่ได้ เนื่องจากตายขณะที่จิตเป็นกลางๆโดยสารเครื่องบินมาดีๆ เครื่องบินเกิดตกกระทันหัน ไม่ทันได้คิดถึงความดีความชั่วที่ตัวเคยทำไว้ จึงต้องแสวงหาที่เกิดกันจ้าละวัน พวกที่ทำงานบนเครื่องยังโชคดีที่มีสมณะผู้เปี่ยมด้วยเมตตา โดยสารมาด้วยเมื่อวันวาน คนเป็นหัวหน้าทัวร์พยายามจะบอกว่าจะเกิดอะไร ในวันพรุ่งนี้ แต่เพราะพวกเขาไม่ใส่ใจ ไม่นับถือพระ จึงไม่เชื่อในสิ่งที่ชายผู้นั้นพยายามจะบอก พอตายแล้วจึงได้รู้ว่าพวกตนเป็นคนเกิดมาเสียชาติเกิด เพราะไม่รู้ว่าอะไรคือสาระแก่นสารของชีวิต ชาติหน้าฟ้าใหม่หากได้เกิดอีก ก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาด้วยเถิด สุภาษิตฝรั่งสอนไว้ว่า งานเลี้ยงก็ยังมีวันเลิกรา เพราะฉะนั้น ทัศนศึกษาของท่านพระครู ก็ต้องมาถึงวันสุดท้ายเช่นเดียวกัน และเมื่อวันสุดท้ายผ่านไปแล้ว ท่านก็บินกลับประเทศไทยพร้อมคณะท่องเที่ยว ที่มีนายกุนเชียงเป็นหัวหน้า นายสมชายมารับท่านที่สนามบินดอนเมือง ท่าทางเขาไม่ยินดียินร้าย ในการกลับมาของท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกผิดสังเกต เพราะเป็นอาการเช่นนี้ มิใช่ธรรมชาติของศิษย์ก้นกุฏิผู้มีนามว่าสมชาย นายกุนเชียงกุลีกุจอส่งท่านขึ้นรถ พร้อมกันนั้น ก็อยากจะสนทนาหาความรู้จากท่านเป็นครั้งสุดท้าย ครั้นเห็นคนขับรถหน้าตาบอกบุญไม่รับ ก็เกิดความเกรงกลัว ระคนกับเกรงใจท่านพระครู จึงได้แต่เรียนท่านว่า จะไปเข้ากรรมฐานที่วัด จากนั้นจึงไหว้ลาท่านและจึงเรียกแท็กซี่สำหรับตน นายสมชายออกรถโดยไม่พูดจา แรกๆท่านพระครูคิดว่า เขาคงวางมาดไปอย่างนั้นเอง แต่พอรถวิ่งไปได้สักพักก็คร้านจะพูดพร่ำพรรณนาจนท่านฟังไม่ทัน ครั้นรถวิ่งมาถึงรังสิตเขาก็ยังไม่พูด ท่านก็นึกในใจว่าช่างเถอะ เดี๋ยวถึงอยุธยา ก็คงจะพูดเองนั่นแหละ เรื่องอะไรเราจะไปพูดก่อน ให้เสียฟอร์ม ดังนั้นท่านจึงนั่งหลับตารอว่าเมื่อไรเขาจะเอ่ยปากพูดออกมาก่อน รถวิ่งมาถึงอยุธยา นายสมชายก็ยังไม่พูด ท่านพระครูก็ปลอบใจตัวเองว่า ประเดี๋ยวถึงอ่างทองก็คงจะพูดเองนั่นแหละ จ้างเราก็ไม่พูดก่อนให้เสียฟอร์ม และท่านก็นั่งวางฟอร์ม ต่อไปกระทั่งถึงอ่างทอง อันที่จริงหากท่านอยากรู้สาเหตุของการไม่พูดของเขา ท่านก็สามารถรู้ได้ด้วยการพึ่งพาเห็นหนอ หากท่านก็ไม่ต้องการพึ่งพาจนพล่ำเพรื่อ จึงเก็บความสงสัยเอาไว้เงียบๆ กระนั้นก็ตั้งปณิธานว่า ถ้าถึงพรหมบุรี เจ้าหมอนี่ยังไม่พูดอีก เราก็จะพูดก่อน จะเสียฟอร์มไปบ้างก็คงไม่เป็นไร สมชาย ปวดท้องหรือเปล่า ถ้าปวดหนักปวดเบาก็จอดลงไปปลดทุกข์ก่อนก็ได้ ฉันไม่ได้รีบร้อนอะไร ท่านพูดขึ้นทันทีที่รถวิ่งเข้าเขตอำเภอพรหมบุรี ผมไม่ปวดหรอกแต่ถ้าหลวงพ่อปวดก็บอกได้ผมจะจอดให้ นายสมชายพูดเสียงห้าวและห้วน ฉันไม่ปวด แต่รู้สึกว่าเธอปวด ไม่ปวดท้องก็ต้องปวดหัว เพราะดูหน้าตาไม่สเบยเลยนี่ หรือว่าทะเลาะกับแม่อีหนูมา ท่านเริ่มยั่ว ไม่มีเสียงตอบจากนายสมชาย เขาคงตั้งหน้าตั้งตาขับรถต่อไปด้วยหน้าตาที่ค่อนข้างบึ้งตึง ท่านพระครูจึงพูดตรงๆว่า มีอะไรไม่สบายใจก็พูดออกมา นั่งหน้าหงิกหน้างออยู่ได้ สุภาษิตจีนสอนว่า ไม้คดทำขอเหล็กงอทำเคียว แต่หน้างอใช้ทำอะไรไม่ได้ ท่านอ้างภาษิตของมารดาในกุนเชียง ดัดแปลงเล็กน้อย เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศและสถานการณ์ เดี๋ยวกลับถึงวัดหลวงพ่อก็รู้เอง คนขับรถตอบสั้นๆ ด้วยเสียงห้วนๆ ถูกท่านมหาดุเอาหรือไง ถึงได้หน้าตาบอกบุญไม่รับอย่างนี้ ท่านพระครูยังคงพยายามสืบเสาะหาสาเหตุ นอกจากหลวงพ่อไม่มีใครกล้าดุผมหรอก ตอบห้วนๆเช่นเคย พูดอย่างนี้ก็หมายความว่า ฉันเป็นคนเดียวที่กล้า แล้วเธอทำไมถึงไม่กลัว ไม่กลัวคนกล้า แล้วเธอกลัวใคร ท่านตั้งใจยั่ว ไม่มีเสียงตอบจากคนขับรถ และเขาก็คิดว่าจะไม่พูดอะไรอีก ความโศกเศร้าครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ถึงเขาจะไม่ร้องไห้ออกมา เพราะความเป็นลูกผู้ชาย มิหนำซ้ำยังชื่อสมชาย แต่ก็อยู่ในสภาพน้ำตาตกใน น้ำตามันท่วมอกท่วมใจเขาจนแทบจะล้นออกมาข้างนอกแล้ว เขาอยากรู้นักว่า ถ้าหลวงพ่อของเขารู้เรื่อง ท่านจะน้ำตาตกในเหมือนอย่างตัวเขาหรือไม่ ประเดี๋ยวก็จะรู้ อีกไม่กี่นาทีท่านก็จะได้รู้ด้วยตนเอง เห็นศิษย์ก้นกุฏินั่งเงียบ ท่านพระครูก็เข้าใจว่าจะต้องมีอะไรหนักอกหนักใจ และคงจะเป็นเรื่องที่เขาไม่ต้องการให้ท่านรู้ อาจเป็นเรื่องในครอบครัว หรือไม่ก็เป็นเรื่องพี่ๆน้องๆ หรือว่าเกิดกรณีพี่น้องแย่งสมบัติกัน ไม่ดีแน่ หากจะเป็นเช่นนั้น ท่านไม่ชอบให้พี่น้องทะเลาะกันด้วยเรื่องของนอกกาย ถ้ายิ่งฟ้องร้องแย่งสมบัติกันก็ยิ่งแย่ใหญ่ ในอนาคตพี่น้องจะไม่รักใคร่ปรองดองกัน เพราะว่าทรัพย์สมบัติเป็นเหตุ จะเกิดกรณี น้องฆ่าพี่ พี่ฆ่าน้อง และก็บางคนถึงกับฆ่าพ่อแม่ คนพวกนี้เมื่อตายไปก็จะต้องตกนรก เมื่อยังไม่ตายก็จะต้องติดคุก ซึ่งเท่ากับตกนรกทั้งเป็น นับวัน คนก็จะยิ่งขาดปัญญา เพราะไม่ได้อบรมตนด้วยศีลสมาธิและปัญญา มีแต่เสียเวลาไปกับการแข่งแย่งแสวงหาทรัพย์สมบัติกัน ช่างไม่รู้เลยว่าเวลาตาย เอาสมบัติไปด้วยไม่ได้ แต่บาปนั้น ถึงจะไม่อยากเอาไป แต่ก็ต้องติดตามไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนคนดีมีปัญญาเขาก็จะไม่ยึดติดอยู่กับสมบัตินอกกาย แต่จะสร้างสมสมบัติในกายก็คือ คุณงามความดีที่เรียกกันว่าบุญ และบุญนี้ก็จะติดตามตัวเข้าไปในภพหน้าได้ ทันทีที่รถจอด ตรงหลังกุฏิ ท่านพระครูเดินลงจากรถ และก็เดินไปยังโบสถ์เพื่อจะไปดูบ่อน้ำทิพย์ที่ผุดขึ้นมา บนพื้นโบสถ์ นายสมชายคิดว่าท่านจะไปหาพระบัวเฮียว จึงเรียนท่านว่า หลวงพี่บัวเฮียวไม่อยู่หรอกครับ หลวงพ่อไม่ต้องไปหาท่านหรอก ใครว่าฉันจะไปหาพระบัวเฮียว และหลวงพ่อจะไปไหนล่ะ พูดแบบไม่มีหางเสียง เรื่องของฉัน ไปไหนก็ไม่เกี่ยวกับเธอ ครับ ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว และพูดเสียงเบาลงว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า ท่านพระครูได้ยินถนัดชัดเจน เพราะเป็นปกติของท่านอย่างหนึ่ง คือถ้าใครพูดดังๆ ท่านมักไม่ได้ยินด้วยว่าเสียงมันเลยหูไป แต่ถ้าว่าใครพูดกระซิบ หรือพูดในใจ ท่านจะได้ยินอย่างถนัดชัดเจน ดังนั้น ท่านจึงถามนายสมชายว่า รู้หมู่รู้จ่าอะไร หมู่จ่าที่ไหนมาอยู่แถวนี้ นายสมชายกำลังหงุดหงิด เพราะจิตใจอยู่ในภาวะเศร้าโศก จึงคร้านที่จะต่อล้อต่อเถียงกับท่าน รีบพูดขึ้นว่า หลวงพ่อจะไปไหนก็รีบไปเถอะครับ ส่วนเรื่องหมู่หรือจ่า เดี๋ยวท่านมหาบุญคงแจ้งให้ท่านทราบเอง เขาพูดเป็นปริศนา ท่านพระครูจึงเดินไปที่โบสถ์ โดยอยากรู้ว่าบ่อน้ำทิพย์ยังอยู่หรือไม่ แล้วท่านก็ได้ประจักษ์ด้วยตาตนเองว่า บ่อน้ำทิพย์ซึ่งเป็นหลุมเล็กๆขนาดเท่าหลุมหยอดนมครก ได้อันตรธานไปจากพื้นโบสถ์ โดยไม่เหลือร่องรอยไว้เลยแม้แต่น้อย ท่านรู้สึกแปลกใจ จนต้องรำพึงออกมาว่า น่าอัศจรรย์นัก หลุมเล็กๆบนพื้นโบสถ์ที่มีน้ำทิพย์ขังอยู่เหมือนจะบอกเราให้ไปสืบเสาะหาที่มา ครั้นพอเราได้ไปพบแหล่งกำเนิดดั้งเดิมที่เมืองซัวเถา ก็กลับหายไปอย่างไม่เหลือ ไม่เหลือร่องรอยไว้เลย ปาฏิหาริย์แท้ๆ เรามีบุญเหลือเกินที่ได้พบได้เห็นอะไรๆ ที่คนอื่นไม่เคยได้พบได้เห็น นี่ถ้าเราไม่ได้เป็นสักยบุตรพุทธโอรส ของเสด็จพ่อ ก็คงไม่ได้พบไม่ได้เห็นเป็นแน่ ท่านรู้สึกอิ่มใจและภูมิใจที่ได้เป็นสักยบุตรพุทธโอรส เพราะหากไม่ได้เป็นก็คงจะไม่สามารถดับทุกข์ได้สิ้นเชิงอย่างที่เป็นอยู่นี้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเข้ามาในกุฏิ นายสมชายขนของจากรถมาไว้ในกุฏิเรียบร้อยแล้ว ท่านมีของฝากจากเมืองจีน มาฝากลูกศิษย์ลูกหา และญาติโยมที่ถวายปัจจัยท่านไปทำบุญที่วัดไทยงัง เป็นเรื่องปกติสำหรับท่าน ที่ไปไหนมาไหนจะต้องมีของฝาก ติดไม้ติดมือมาด้วยทุกครั้ง พระมหาบุญกลับจากงานเผาศพที่โยมเขานิมนต์ท่านไปแทนท่านพระครู รู้ว่าท่านเจ้าของกุฏิกลับมาแล้วจึงขึ้นไปกราบ หลวงพ่อมาถึงนานแล้วเหรอครับ ท่านถาม สักพักเห็นจะได้ ท่านมหาไปไหนมาหรือ ไปเผาศพที่วัดพุทธารามมาครับ เขาตั้งใจจะนิมนต์หลวงพ่อ พอรู้ว่าหลวงพ่อไปเมืองจีน ก็เลยนิมนต์ผมแทน แล้วพระบัวเฮียวไปด้วยหรือเปล่า ท่านถามถึงน้องชายในอดีตชาติ ไม่ได้ไปครับ เพราะท่านไปแล้ว หมายความว่ายังไง พระบัวเฮียวไปงานศพมาแล้วหรือ ท่านเจ้าของกุฏิไม่เข้าใจ ท่านไม่ได้ไปงานศพหรอกครับ แต่ท่านไปแล้ว คือไปจากวัดป่ามะม่วงแล้ว ท่านพระครูรู้สึกใจหายวาบ หากก็กำหนด ใจหายหนอได้ทัน ท่านจึงถามพระมหาบุญว่า ท่านไปเมื่อไร ทำไมต้องไปตอนที่ผมไม่อยู่ด้วย จะรอให้ผมกลับมาก่อนไม่ได้เชียวหรือ ผู้อาวุโสกว่าพูดเหมือนบ่น ผมไม่ทราบจะตอบว่าอย่างไร ท่านฝากจดหมายลาไว้ที่ผม ประเดี๋ยวผมจะลงไปหยิบมาให้หลวงพ่อนะครับ พูดจบก็ลุกขึ้นเดินลงบันไดไป ท่านพระครูรู้สึกสังเวชใจลึกๆ ความผูกพันใกล้ชิดกับพระยวนรูปนั้น เป็นเหตุให้การไปของอีกฝ่าย สร้างความสังเวชที่เกิดขึ้นในจิตของท่าน จึงเข้าใจ สงสารและเห็นอกเห็นใจบรรดาผู้ที่ทุกข์เพราะความพลัดพราก นี่เองหนอที่พระพุทธองค์ทรงแสดงทุกข์ ไว้ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่า ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเป็นทุกข์ โชคดีที่ท่านสามารถประหารทุกข์ทั้งหลายให้สิ้นเชิง และเป็นอิสระหลุดพ้น จิตของท่านอยู่ในภาวะเหนือทุกข์เหนือสุข เป็นจิตที่อโศกังวิชชัง เขมัง คือไร้เศร้าปราศจากธุลีเกษม ซึ่งคุณสมบัติ ของจิตทั้งสามประการนี้มีอยู่ในพระอริยบุคคล ผู้เข้าถึงอรหัตตมรรค อรหัตผลเท่านั้น